เพราะมันมันเปลี่ยนคีย์เป็นคีย์ G มันขึ้นมันคือขึ้นมันคือขึ้นตัวโดเลยโดตัวตัวตัว G คือคือตัวโด ตัวแรกถ้าเรา move โดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะงงว่า
อ่ะ
move โดคืออะไร ไม่เป็นไรช่างมันมันคือตัวเดียวกันจากตัว G ตัวเดิมเดียวอยาก เดียวอยากจะมอง ตัวเดียวกันนะคะแล้วก็อันที่สองที่ที่มันจะเป็นแผลก็คือว่าตอนที่เรานับเข้า
ใช่ค่ะ
เออหนูต้องนับดีๆว่ามันเข้าตรงไหนนะคะเดี๋ยวนะอยากจะปลดปล่อย
ลอยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียวอยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
ใช่เขานับแชะแชะแชะให้เราเพราะฉะนั้นตอนอยู่บนเวทีตัวนี้สำคัญหนูต้องฟังดีๆสมาธิต้องดีจริงๆมันมันอาจจะมีคนกรี๊ดจนหนูไม่ได้ยินอะไรกันเลยก็ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นสมาธิหนูดีๆหนูอย่าแค่ฟังหนูต้องลองพยายามลองนับดูว่า
ใช่ จับเอง
หนูจะต้องลากเท่าไหร่แล้วหยุดตรงนั้นไปเท่าไหร่แล้วหนูจะต้องนับอีกเท่าไหร่ถึงจะเข้าเข้าใจป่ะคือถ้าเราไม่ได้ยินนี่คือในในอีกกรณีหนึ่งที่เราไม่ได้ยินปุ๊บเราต้องหาวิธีที่เราทำให้เราได้ยินหน้างานมันมันมัน
มีอะไรแน่นอน
มันไม่มีอะไรแน่นอนถูกต้องเพราะคนกรี๊ดหนูลากยาวโอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยฉันไม่ได้ยินแล้วทำไงดีอะทำไงอะอันเนี้ยตายแน่เพราะฉะนั้นเราต้องคิดแผน
อืม
B ไว้ว่าถ้าไม่ได้ยินเราก็ต้องนับเองใช่ถูกต้องอ่ะลองลองดูลองลองนับดูนะว่ามันกี่จังหวะนะฮะอยู่ลำพังอยู่คนเดียว
นับเอง อยากจะมองอ๋อมันต้องอย่างนี้อืม
อืมอืม ใช่หนูต้องจบคำว่าเดียวเมื่อกี้ตอนที่มันเอ่อที่กลองมันลงส่งพอดีทบทวนเอ๊ะเอ๊ะอยู่ลำพังอยู่คนเดียวอยากจะมอง
อยากจะ
อ๋อสี่สี่ทีทุกอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียวหนึ่งสองสามอยากจะมอง
อืม
โอ้ยมันลิดอีกนะมันลิดออกไปอีกหน่อยหนึ่ง มันคือสี่แหละตอนที่ตอนที่มันนับตอนแรกคือสามแต่มันช้าลงนิดนึงใช่ไหม
ใช่ ยากไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกใจเย็นๆฟังบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้
อยากอยู่คนเดียว
สองสาม โอ้ต้องรีบดิ
อยากจะมอง
มันต้องสาม
ฟ้า ที่ว่างเปล่า
ต้องต้องรีบดีๆต้องช้าลงอีก
อยากอยู่คนเดียว จะมองฟ้าโอ้
ยากนะยากนะ
ย
จังหวะไม่ลงด้วย เห็นปะจังหวะมันไม่ตรงตรงตรงที่มันลงมันไม่มันไม่ตรง เรานับไม่ตรงกับตรงที่มันคลิกแรก อ๋อเข้าใจละ รู้ละ ไอ้ตรงลิสต์เราไม่ต้องนับเรานับไปเรื่อยๆเรานับจังหวะ
ลำพังอยากอยู่คนเดียว
ใช่
จะมองฟ้าที่
อืม โอเคดนดนตรีที่เขาที่เขาเล่นมันลิสต์ แต่จังหวะคือจังหวะเดิม
ค่ะ
ดนตรีที่เขาเล่นเขาจะยืดออกแต่จังหวะมันใช้อันเดิม ใช้อันเดิม ยากเหมือนกัน
ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
ยากจริงแชะ
ดูเงา
แต่ถ้าฟังเอามันฟังมันได้เลยแหละ
คนเดียว จะมองฟ้าที่ว่างเปล่า
ยากจริงว่ะ นับไม่ได้เลยอ่ะ
จะมองฟ้าที่ว่าง
คือถ้าฟังอ่ะมันมันร้องได้อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้านับจังหวะนับไม่ได้ดนตรีมันมันเล่นมันเล่นยืด
เงาคนเดียวลำพัง
เห็นไหม
อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงา
ต้องใช้ความสามารถในการฟัง
คนเดียวลำพัง
จริงๆสละละ เพราะถ้าหนูนับจังหวะมันไม่เข้าแน่ๆมันไม่ลง
จะปลดปล่อยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างต้องฟัง
ต้องฟังอย่างเดียวเลย จังหวะไม่ได้เลย
ลำพัง
คือคือจังหวะมันเท่าเดิม แต่ตอนที่เขาเล่นอ่ะ
ต้องเข้า
ทึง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 มันไม่มันไม่ลงจังหวะไงเข้าใจป่ะ เออเอานะต้องฟังแล้วล่ะต้องฟังดีๆ
อะไรอะค่ะค่ะ
มันต้องต้องบอกคนดูอย่ากรี๊ด
ก็ นะ
<laughs> ต้องบอกให้คนดูอย่าเพิ่งกรี๊ด เข้าใจป่ะแต่แต่โน้ตหนูคิดว่าน่าจะได้แล้วล่ะ
ค่ะ
นะน่าจะได้ละอ่า
เดี๋ยวฟังบ่อย
ไม่เป็นไรงั้นนั้นนั้นฟังไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเราค่อยว่ากันว่าตรงว่าว่าตรงนั้นจะเป็นยังไง ร้องร้องตรงตรงบริดจ์นะฮะตรงใครจะดีจะร้ายยังไงแล้วก็เข้าเข้าสุดท้ายนะเราจะฟังโน้ตที่ที่มีปัญหาอีกนิดนึง
ๆอืม อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่างอยากอยู่ลำพังอยากอยู่คนเดียว
ลากไปยาวเลยค่ะ
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันจืดจางให้ใจมันดีกว่านี้ตรงเนี้ยค่ะจะ
โอเค
จะหลบหรือว่า
บ้างตรงตรงตรงเต็มค่ะใช่แต่ว่าอยากจะมองฟ้าตรงนี้หนูหลบได้
ต้องหลบต้องเต็มเหรอคะ
เพราะเมื่อกี้มันเบาถูกปะ ดนตรีมันเบาถูกไหม
คำว่าบ้างเนี่ยหนูเสียว
ตรงเนี้ยเขาเขาอยากจะมองฟ้าหนูหลบได้
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันจืดจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง
อือฮึ
และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบ คนเดียว ตรงนี้หนูยังไม่ได้จับ
อือฮึเดี๋ยวนะ
ว่ามันคนเดียวตอนไหน
เดี๋ยวนะ
กว่านี้บ้างกว่านี้บ้าง หนูกลัวมันปลิ้น
เงียบเงียบ หนูจะหนูจะร้องเงียบเงียบใช่ป่ะ
ขึ้นที่ไกด์ไกด์ไลน์อะค่ะเขาเงียบๆแล้วก็
อ๋อ เงียบๆแล้วก็คนคนเดียว
คนเดียว
อืม
ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆ คนเดียว ตรงนี้มัน
ถ้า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 หนูจะจะจะอันนั้นนะหนูร้องต้องร้องคำว่าคนสั้นๆเงียบเงี
คนเดียว
ยบ คนเดียว อย่าเป็นคนเดียว
ค่ะ
เข้าใจป่ะ
อืม
เออทำคำว่าคนให้เออทำคำว่าทำคำว่าคนให้มันสั้นลงนิดนึง
มันจะยืด คนเดียว
เออแค่นั้นพอใช่เอาลองดิ ฉันต้องการ
ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบ คนเดีย
จริงๆหนูช้าได้อีกหายใจได้ทีหนึ่ง
ว อ่า
หายใจได้ทีหนึ่ง ลากไปเลยคำว่าเงียบอะแล้วก็หนูหายใจลึกๆทีหนึ่งแล้วก็คนเดียว
ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบเงียบ คนเดีย
ใช่
ว
เออเข้าใจป่ะหายใจได้เลยทีหนึ่งเยอะๆหนู mark ไว้ ตรงนั้นหายใจดีๆเงียบๆไหนตรงไหนแล้วเนี่ย
อึส
เออใช่ หายใจเลยทีหนึ่งหายใจแบบลึกๆแบบ พูดประโยคสุดท้ายคำสุดท้ายแล้วฉัน
คนเดียว
ฉันจะ ฉันจะกระโดดตึกละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ เงียบเงียบแล้วก็เงียบเงียบ
คนเดียว
คนเดี
คนเดียว อ่า
ยวจบ โอเค
โอเคค่ะ
นะนี่นี่นี่คือนี่คือเรื่องของเพลงที่ครูห่วงครูห่วงตรงที่อันที่หนึ่งคือเปลี่ยนคีย์แต่ว่าไม่ได้ยากสำหรับเราอันที่สองคือไอ้ตรงท่อนเข้าเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ
<laughs> จังหวะมันเออ แต่ถ้าฟังอ่ะมันได้
เดี๋ยวฟังบ่อยๆมันก็จะคุ้นหูเองไม่เป็นไรค่ะ
ใช่เอ่อมันมันความคุ้นคือเวลาเราอยู่บนเวทีพอพอเวลาเราตื่นเต้นนะจังหวะเราจะเร็วกว่าปกติด้วยซ้ำจริงไหม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องฟังดนตรีดีๆจริงๆแต่ถ้าเมื่อเมื่อไหร่ถ้ามันฟังแล้วมันไม่ได้ยินคนเสียงโอ้โหเนี่ยอันนี้เรื่องเรื่องใหญ่ แต่ขนาดถือว่าเป็นประสบการณ์น่ะถือเป็นประสบการณ์มันอาจจะมีอะไรบางอย่างเฮ้ยบนเวทีเราอาจจะ ทุบขึ้นมาอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้ เข้าใจป่ะเออถ้าถ้ามันผิดก็คงไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าแต่มันนับไม่ได้จริงๆเพราะมันดนตรีมันยืดมันยืดออกไป เสียงเสียงตัวตัวกีตาร์มันยืดออกไป แต่จังหวะมันจังหวะเดิม เพราะฉะนั้นถ้าหนูจะนับตรงนั้นเป็นหนึ่งเนี่ยตรงที่มันหยุดตึ้งเป็นหนึ่งเนี่ยนับไม่ได้ <laughs> นับไม่ได้ อ่ะโอเคไปดูคำว่าคำว่าบ้างไปดูคำว่าฟ้าที่ที่หนูร้องไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
จะมองฟ้าที่
อือฮึเดี๋ยวเรามา exercise นิดนึงดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เคยเรียนแล้วใช่ไหม
เคยเรียนบ้างกับครูที่โรงเรียนนะคะไม่ได้จริงจัง
บ้าง อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึแล้วเป็นยังไงแล้วเขาแล้วครูเขาบอกว่าไงบ้างเวลาเรา ร้องเพลง เสียงเสริง
โอ้ย
มีปัญหาอะไรไหมปัญหาแล้วเอาเอาปัญหาเราก่อน
ปัญหาคือหนูร้องเสียงสูงไม่ค่อยได้แต่เสียงต่ำหนูไปได้ต่ำ
ต่ำพอสมควร
แต่เสียงสูงอ่ะหนูไม่ค่อยเก่งค่ะ
เสียงสูงนี่คือ mix หรือว่า head voice น่าจะเป็น mix
มิกซ์ค่ะ
น่าจะเป็น mix เพราะสูงสูงหนูน่าจะขึ้นได้อีกหลบได้
หลบได้แต่
อ่าแต่ตรงกลางๆนะใช่
ถ้าร้องเต็ม แบบแบบคำว่าบ้างอย่างเงี้ย
เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยยัง
อ่าอ่า